ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
นี่ถ้าไม่เจ็บหลังนะ
เธอไม่ต้องมาสำออยเลยว่าเจ็บหลังเนี่ย
<laughs> นี่ขนาดเดินลงบันไดนะครับพี่นายังบ่นขนาดนี้
ไม่ช่วยเรื่องบ่นอีก
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยเราแป๊บเข้ารายการก่อน นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับ การเดิน
นี่พี่เดินขึ้นกี่รอบแล้วเนี่ย
ใช่ การเดินลงบันได สบายหน่อยนะครับแต่เดินขึ้นนั้นเมื่อยนะครับ สองอย่างนี้มันแตกต่างกันอย่างไรครับมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างและถ้ามันจะต้องเดินขึ้นแบบเหนื่อยๆจริงๆเนี่ย ผมมีทิปด้วยนะครับว่าเดินอย่างไร ให้มันเหนื่อยยากขึ้นเหนื่อยยากขึ้นเออไปดูครับไป
Did you
ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะไปไหนก็จะมีเรื่องของการเดินการวิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอครับ แต่ถึงกระนั้นถ้าหากเปรียบเทียบกันมันก็ยังไม่เหนื่อยเท่ากับการต้องเดินขึ้นหรือวิ่งขึ้นบันไดใช่ไหมครับ ทำไมการเดินขึ้นบันไดถึงได้เหนื่อยกว่าการเดินลงและบางครั้งก็ถึงขั้นทำเราหายใจไม่ทันเลยทีเดียวคำตอบของเรื่องนี้สามารถอธิบายได้โดยเรื่องของแรงโน้มถ่วงครับ เหตุผลที่ว่าทำไมการเดินขึ้นบันไดนั้นเหนื่อยกว่าเป็นเพราะว่าการก้าวขึ้นบันไดเป็นการแบกน้ำหนักของตัวเองด้วยขาทีละข้างไปในลักษณะสวนทางกันกับแรงดึงดูดของโลกการทำเช่นนี้ทำให้กล้ามเนื้อของเราต้องทำงานหนักมากขึ้น หัวใจก็จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายมากขึ้นปอดของเราก็จะทำงานหนักมากขึ้นด้วย เพื่อขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และรับเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไป ตรงนี้เองล่ะครับที่ทำให้เราหายใจแรงขึ้นหรือเกิดอาการเหมือนหายใจไม่ทัน ส่วนที่ว่าการเดินลงบันไดนั้นง่ายกว่าก็เพราะว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับแรงดึงดูดของโลกจึงไม่เป็นการฝืนกล้ามเนื้อก็เลยไม่ต้องออกแรงมาก เราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเหนื่อย สำหรับบางท่าน การเดินขึ้นบันไดสูงๆอาจเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และรู้สึกว่ามันลำบาก เชื่อไหมครับว่าวิทยาศาสตร์ก็มีทางแก้ไขปัญหานี้เหมือนกัน ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่จับที่แก้มก้นของตัวเองเวลาเดินขึ้นบันได ก็จะทำให้เดินขึ้นบันไดได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราเดินขึ้นบันไดแบบปกติ จุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักจะย้ายไปอยู่ด้านหน้า คือเราจะโน้มตัวไปด้านหน้าขณะเดินขึ้นบันได แต่เมื่อเราจับแก้มก้นด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับการส่งแรงไปเสริมจากด้านท้ายไปข้างหน้าที่เป็นจุดศูนย์ถ่วง ทำให้เดินขึ้นบันไดได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะว่าไปก็คล้ายๆกับเวลาที่มีคนมาดันก้นข้างหลังขณะเดินขึ้นนั่นแหละครับ การเดินขึ้นเดินลงบันไดนั้นก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเผาผลาญแคลอรี่นั้นได้ถึง สิบ กิโลแคลอรี่ ต่อการเดินขึ้นเดินลงใน หนึ่ง นาทีนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายชั้นยอดนะครับ แบบที่พี่นากำลังทำอยู่นี้ <laughs> น่ายกย่อง หรือว่าน่าเห็นใจดีก็ไม่รู้
มาช่วยด้วย
<laughs> และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจะต้องไปช่วยหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการเราได้นะครับ ไม่ว่าเราจะย้ายบ้านหรือเราจะไม่ย้ายบ้าน <laughs> มันคือ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ อีเมลมีจดหมายมาได้เหมือนเดิมนะครับ ผมพี่นาพี่นิ่มคอยอยู่นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นของท่านนะครับ <laughs> อย่าลืมเดินขึ้นลงออกกำลังกาย ใช่หรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่